บอกเลยพี่น้อง งานนี้เรียกว่ามีสะดุ้งแท้แน่นอน
เอ้าเป็นหยังผู้ใดหาปลาทางใดหน่อย
หาไปหยัง
อ้าวหากว่ามีสะดุ้งเนาะ
โอ้ย มันคนละสะดุ้ง อันนี้มันเป็นอาการอากัปกิริยาแบบว่าสะดุ้งตกใจจังสิแหมเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง
เออ
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาผู้จัดการมะเดี่ยวแสนรักได้ออกมาเคลื่อนไหวในหน้าเฟซว่าจังซี่พยผาน
จักแล้วเนาะ เออ
อยู่วงเดียวกันกินข้าวหวดเดียวกันอย่าเผากันลูก FC เขาก็มีตานะลูกเฮ็ดโตให้น่ารักน่าเอ็นดูดีกว่าเนาะเพิ่นว่า
อืม อืม
#อามาเดี่ยวเป็นห่วงทุกคนจังซี่แหมแต่ว่าก่อนสิบอกสู่พี่สู่น้องฟัง
อืม อืม
ทักทาย FC แฟนคลับก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยกับพ่อใหญ่คำผานถ้าบ่มาก็บ่ได้พ้อถ้าบ่เว้าก็บ่ได้ยินพ่อใหญ่คำผาน
แม่น อืม แม่น อืม แม่น
ล่าสุดเกิดอีหยังขึ้นกับอามะเดี่ยวแสนรักพี่น้องจังได้ออกมาโพสต์แบบนี้เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
อืม ครับ
เรียกว่าหลายๆคนมีสะดุ้งแท้แน่นอน
แน่สะดุ้งอีกแล้ว
อ้าว ผู้ใดวะ
อืม
แม่นเจ้าของบ่วะจังสี่แม่พ่อใหญ่คำผาน
เออ
หลังจากที่อามะเดี่ยวได้ออกมาโพสต์จังสี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นยังมีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ของเพิ่นนำพ่อใหญ่ผาน
ครับ
สิโพสต์จนกว่าคนพวกนี้สิหมดไปจากสังคมว่าซั่น
อืม
อ้าว FC แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ตอบรัวๆเห็นหมดละจ้าเพิ่นว่าแต่บ่ปากซื่อๆแฮงย่ามเปิดวงเด้อเพิ่นว่า
อืม อืม ห่วย เออ
กล้องหลายๆนี่ม่วนกุ๊บเพิ่นว่า
อืม
FC พ่อลูกคู่บุญว่าซั่น
ป๊าด
อ้าว
FC นี่รู้เบิดคุอย่างอีหลีเดะ
บาง FC หูหมดสุอยาง
เออ
บางคนก็บอกว่า เด็กๆสอนง่ายปลูกฝังสิ่งดีๆได้เพิ่นว่า
อืม
สำคัญแต่ผู้ใหญ่ที่ดูแลต้องคอยตักเตือน ผู้จัดการเฮ็ดถูกแล้วครับว่าซั่น
แม่นแม่น
อ้าวพี่นิกกี้ก็มาตัวนี้พยาผาน
เออ
โอ้ไม่นะเพิ่นว่า
เออ
แอดมินมาหาไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน
อืม
เกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติบ่พยาคำผาน
ครับ
แม่นบ่ล่ะองค์กรใหญ่พี่น้องตอนนี้เรียกว่าบุคลากรทั้งสองวง วงหนึ่งวงสองมากกว่า 500 ชีวิตแล้ว แม่นบ่ล่ะมาจากสังคมมาจากคนละครอบครัวกัน
อืม
แม่นบ่มาอยู่ร่วมกันกสิมีแน่นั่นล่ะแม่นบ่พยาคำผาน
อืม แม่น
แต่ว่าสำคัญก็คือจังใดล่ะด้วยความเป็นห่วงจากผู้หลักผู้ใหญ่แม่นบ่ผู้บริหารเพิ่นบ่เว้าแต่ว่าผู้จัดการจังซี่แหมก็มีการออกมาเป็นเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะโพสต์เพื่อเตือนสติเตือนสติ
ออกมาปรามปราม อืม
ตาวิเศษเห็นนะ FC แฟนคลับเห็นจังซี่แหมเฮ็ดอีหยังก็อยู่ในกรอบให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อืม แม่น อืม อืม
ไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
แม่นเพราะว่าหลักๆแล้วเนาะคันมันเสียหายขึ้นมาปึ๊บไม่ใช่เฉพาะตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
มันเสียหายไปฮอดองค์กร
ค่ะ
ซึ่งอามาเดียวนี่ก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หนึ่งพี่น้อง
ค่ะ
เออ ความคิดคำเว้าของเพิ่นนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ถ้าบ่คักบ่แน่เพิ่นบ่เว้าเพิ่นบ่โพสต์
คือว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเห็นโลกมาเยอะว่าซั่นเถาะแม่นบ่ล่ะถ้าเพิ่นบ่เว้าเลยจั่งซี้บ่ปรามเลยจั่งซี้เนาะก็สิอาจหลายๆคนอาจสิบ่รู้สึกโต
อืม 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 อืม
แต่ว่าอันนี้ก็บ่ได้เจาะจงว่าเป็นผู้ใดแต่สำคัญที่สุดก็คือการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดถ้าต่างคนต่างเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของให้ดีที่สุด
อืม อืม
บ่ไปใส่ใจรายละเอียดของผู้อื่นเกินไปตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเอง
ครับ
ปัญหาสิบ่เกิดพยคำผานคือว่าทุกอย่างจบแม่นบ่
อืม อืม
จบที่ตัวเองจบที่คนอื่นไม่ได้ให้จบที่ตัวเองจั่งซี้แหม
แม่น
ตั้งใจเฮ็ดหน้าที่ตั้งใจเฮ็ดงานของเจ้าของให้ออกมาดีที่สุด
อืม
ถ้าทุกคนคิดได้แบบนี้ก็บ่มีปัญหา
บ่มีปัญหาบ่มีปัญหาเออ
บ่มีปัญหา
ถ้าบ่อิจฉาริษยาถ้าบ่
เออ
สิว่าจั่งใดล่ะพี่น้องเอาตั้งแต่ความดีใส่กันนี่มันก็บ่มีหยัง
ค่ะ อืม
เออองค์กรถือว่าเป็นบ้านหลังหนึ่งเด้อ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าบ่พอใจกัน
อืม
มันก็ไม่อบอุ่น
ค่ะ
เออนั่นล่ะซึ่งก็ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปกครองก็ต้องออกมาปรามออกมาเตือนเออเซาซาเออจั่งซั้นจั่งซี้ปรับความเข้าใจกันบ่มีผู้อื่นผู้ไกลดอก
อืม อืม
เออฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเพิ่นว่าจั่งซี้
คือว่าเรื่องในครอบครัวจั่งซี้เนาะถ้า
อืมแม่น
รั่วไหลออกมาข้างนอกแล้วจั่งซี้เนาะ
อืม อืม
บัดทีนี้เพิ่นก็เหมาหมดเดะ
เหมาเบิดแหล้ว
ครอบครัวนั้นจั่งซี้แหมองค์กรนั้นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม แต่เดี๋ยวนี้เขาก็เว้าผู้แห้งแล้วเขาแฮ่งว่าอยู่ว่าซุมเฮาผิดกัน
เว้าว่า เอ้า
อืม
ผิดกันแนวใดล่ะบัด
เออจักละเนาะกะผู้นั้นก็ไปผู้นี้ก็ไปเออจั่งซั้นจั่งซี้นั่นนะข้อยก็เลยว่าเอออันให้มีแต่ข่าวดีๆซะสาวน้อยเฮาก็ได้ข้อยก็ว่าจั่งซี้ดอก
อืม อืม โอ้ อืม อืม เชื่อว่า FC แฟนคลับก็บ่ได้อยากเบิ่งหรือว่าบ่อยากได้ยิน
อืม อืม
ผู้นั้นผิดกันผู้นี้บ่ถืกกันดอกพ่อใหญ่คำผานแม่นบ่ล่ะ
แม่นข้อยก็บ่อยากได้ยินคือกัน
เฮาสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ FC แฟนคลับ ผู้ที่เพิ่นเข้ามาติดตามเฮาได้เกิดรอยยิ้มได้เกิดเสียงหัวเราะดีกว่าแม่นบ่ล่ะสร้างสรรค์ผลงานของเจ้าของออกมาแม่นบ่
ครับ แม่น อืม อืม
เดินตามรอยพ่อเดินตามผู้บริหารแม่นบ่ล่ะ
เดินตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อา
เออจั่งซี้นี่เบิ่งอุ๋งอิ๋งนี่เป็นตัวอย่าง
อืม
น้องอุ๋งอิ๋งนี่เมื่อก่อนน้องเขามากะบางคนก็อาจสิบ่มักน้อง
ค่ะ
เออแต่ว่าความดีชนะทุกอย่างเห็นบ่เออน้องเฮ็ดดีนำเฮ็ดดีไปเฮ็ดดีมา
อืม
กระใจอ่อน
อืม
สั่นตัวน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนนับประสาอะไรกับใจอ่อนๆมันจะไม่กร่อนได้ยังไงตัว
ปา ดโธ่
อืม
ปานนั้นติพ่อใหญ่คำผาน
ปานนั่นละเนาะเออ
อ่ะจั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ คลิปนี้ก็คือนี่ล่ะคือจั่งผู้จัดการมะเดี่ยวนี่ล่ะเพิ่นออกมาเว้านั่นล่ะพี่น้อง
อืม
นั่นล่ะเป็นกำลังใจให้กันดีกว่าสร้างสรรค์พลังบวกให้กันดีกว่าสร้างพลังบวกให้กันดีกว่าคนในองค์กรเดียวกันแม่นบ่ล่ะอืม
อืม อืม ครับ อืมพุ่นไปโฟกัสอยู่ทางอื่นพุ่น
อ่ะ
เดี๋ยวนี้แฮ่งน้ำท่วมพี่น้องทางภาคเหนืออยู่ เป็นกำลังใจให้เพิ่น
แม่นบ่
หลายๆ คน หลายๆ ศิลปินกะส่งธารน้ำใจ
ค่ะ
ไปช่วยพี่น้องทางภาคเหนือ เข้าไปเบิ่งข่าวเมื่อคืนนี่จนตกใจพี่น้อง โอ้ย น้ำท่วมเบิด
อ้าว
ไฟก็บ่มี
พ่อใหญ่คำผาน บาดที่นี่เว้ามาฮอดลูกเต้าแล้วเนาะ บุคลากร ศิลปินของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว บาดที่นี่มาเว้าถึงผู้บริหารจักหน่อย
เว้าพื้นบอสโจเลยติหน่อย
อ้าว บ่แม่นเว้าพื้น โอ้ มาร่วมแสดงความยินดี เพราะว่าเมื่อวานนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ พี่น้องเนาะ หลายๆ คนก็สิฮู้แล้วล่ะ สำหรับรถใหม่ป้ายแดง ซ้อนุชเพิ่นเซอร์ไพรส์บอสโจ ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถอยรถป้ายแดงมาส่งฮอดอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย แชร์ไปไม่ต้องซูม ว่าซั่น ป้ายทะเบียน 4549 พี่น้อง
โอ้
เรียกว่างานนี้ไม่มีปิด โชคหมานกัน สู่ผู้สู่คน
บ่ทันฟื้นอยู่
บ่ทันฟื้นอยู่แม่นบ่
ซ้อ
4549
บ่ทันฟื้นตั้งแต่งวดก่อน <laughs> เดี๋ยวนี้ยังจ่ายเขาบ่ทันเบิดอยู่ จะสิซุ่มบ่ซุ่ม ข่อยก็คือสิบ่ทันได้ไปนำดอกเด้อ
อ้าว
จังซั่น เอา ผู้ใดหมานก็โชคดีนำแล้วกัน
ค่ะ
แล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเปิดฤดูกาล
ค่ะ
สำหรับฤดูกาลนี้เปิดเลทไปจักหน่อย เปิดวันที่ 21 กันยาพี่น้องหลายๆ กลุ่มหลายๆ บ้าน
ค่ะ
ตอนนี้นัดแนะกันแล้ว
ว่า
สำหรับผู้ใดที่อยากร่วมเดินทางไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งพี่น้องวันที่
ค่ะ
21 กันยาเด้อ สายทางพุ้นละ ชลบุรี แถวชลบุรี
ค่ะ
ทักหาพ่อผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ เพราะว่าเพิ่นว่าเหลือบ่หลายที่นั่งแล้ว
ค่ะ
ฟ้าวติดต่อไปจอง ปีนี้บ่ได้มารถอันบัสรถหยังเด้ ปีนี้เอารถตู้มา
อ๋อ มารถตู้
จังคล่องโต
จังคล่องโต
แม่นเห็นเพิ่นลงรูปรถตู้ไว้ว่ามันยกมาเบิด บขส รถ คนไปหลาย
แล้วอย่าลืมสำหรับวงสองเนาะ พ่อใหญ่คำผานเนาะเปิดฤดูกาล
ครับ
31 สิงหาคม พี่น้อง 2567 ถ้าบ่ติดบ่ขัดหม่องใด แอดมินน้อยกับพ่อใหญ่คำผานก็ไปคือเก่า แล้วจั่งพ้อกัน ยกเว้นว่าสิติดขัดปัญหาอิหยัง แม่นบ่ เหตุการณ์ล่วงหน้าไม่มีใครรู้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่านี่ล่ะ กะตั้งใจว่าสิไปนั่นล่ะ สำหรับ 31 สิงหาคมพี่น้อง ไปให้กำลังใจกันหลายๆ
แม่น
จังซั่นบ่พ่อใหญ่คำผาน
จังซั่นแล้ว
จังสำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ